สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึง FC ทางไกลในต่างแดนด้วยนะจ๊ะ ถึงแล้วจ้า เจ้าคุณปู่มาถึงบ่อเราแล้ว อ้าว แล้วก็อยู่กับพี่ตุงของเราอะ เบิ้ลละ เร่งเครื่องละ โอ้โห มันๆเด้อคุณปู่เด้อมื้อนี้เด้อ วันนี้พามายืดเส้นยืดสายเอาเบาๆค่ะ วันนี้ไม่หนักนะคะ วันนี้พาเจ้าคุณปู่ทำงานไม่น่าจะหนักเพราะว่าแค่เคลียร์ลิงดินส่วนนั้นเห็นไหมคะที่มันเป็นเนินๆเนาะแล้วก็กลบฝังท่อ ตรงนี้ค่ะเนาะ FC บอกว่าเบาๆมือหน่อยนะ <laughs> FC บอกว่าเบาๆ คอยดูนะคะคอยดูและคอยลุ้นว่าพี่ตุงจะโดนเจ้าคุณปู่แกล้งไหมนะคะ FC จ๋าเรามาลุ้นกัน <laughs> เจ้าคุณปู่เอ้ยเจ้าคุณปู่ นานๆออกงานที จวดไหมเนาะ ก็ต้องจวดสิเนาะเพราะว่าคนขับสายจวดจ้า <laughs> เนอะนะดูสิโอ้โห คุณปู่จะเป็น control ยาวนะคะทุกคนค่ะ โอ้ยโดนแล้วค่ะโดนไปหนึ่งดอกแล้วค่ะพี่ตุงของเรา นี่ โอ้โหมาถึงยังไม่ทันไรแผลงฤทธิ์แล้วนะคุณปู่นะ สุดยอดจริงๆเลย คุณปู่เจ้าขาใจเย็นนะเบามือนะคุณปู่นะ <laughs> แก่แต่เกานะคะ ถ้าหัวหน้าจร๊ยขับแล้วแก่แต่เกาค่ะทุกคนค่ะ จวดลูกเดียวหัวหน้าจร๊ยนี่ เจ๊เพิ่งอยากซูมให้ดูตอนที่หัวหน้าจร๊ยขับมากเลยนะทุกคนนะ ดู เหมือนใช้วิชาดูอ่ะซูมหน่อยซูมหน่อยดูแกทำมือนะ ดู FC ชมนะ นั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> โอ้โห เหมือนปล่อยพลังยังไงก็ไม่รู้อะทุกคนดูสิ หัวหน้าจร๊ยเอ้ยหัวหน้าจร๊ย วิทยายุทธล้ำเลิศจริงๆนะหัวหน้าจร๊ยเอ้ย ตาต้าจ้ะ หมดแล้วอ้าวเฮียสาก็มาแล้วค่ะทุกคน เฮียสายังไม่โดนเลยยังไม่โดนสักดอกเดี๋ยวหัวหน้าจร๊ย ต้องจัดแน่นอนต้องโดนเฮียสาแน่นอนวันนี้ วันนี้ ก็คงจะต้องลุยงานกันที่นี่น่าจะประมาณแทบเกือบจะทั้งวันนะคะทุกคนค่ะ เนาะก็ เพราะว่าตรงด้านที่ฝั่งนู้นนะคะตรงข้ามนู้นนะเห็นไหมช่างยังไม่มาเทลีนเลย ช่างบอกว่าจะมาตอน 3:30 ตอนนี้ จะ 10:30แล้วอ่ะช่างยังไม่มาเทลีนเลย หัวหน้าจร๊ยสงสัยวันนี้ไม่ได้วางท่อแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็ถึงไม่ได้วางท่อก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเหลืองานที่จะต้อง clearing ของเราอยู่เราก็จะ clearing ของเราไปก่อนเนาะหน้างานของหัวหน้าจร๊ยก็ยังพอมีอยู่ เอาเป็นว่า ก็ฝากติดตามคลิปของหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งไปเรื่อยๆนะคะทุกคนคะอาจจะสนุกบ้าง เฮฮาบ้าง อาจจะ โดโดเดเดบ้างนะคะทุกคนคะเนาะ วันนี้จะเป็นงานของรถไถค่ะ วันนี้มีรถไถมาด้วยเป็นงานของตาตาลุยออกจวดค่ะวันนี้ เนาะ เราก็ มาอยู่ด้วยกันมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทุกคนค่ะสู้ๆนะคะวันนี้กับวันทำงานของใครหลายๆคนเหมือนกับหัวหน้าจร๊ยและเจ๊พึ่งก็เหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ยังทำงาน ก็สู้ต่อไปค่ะสู้ไปเรื่อยๆ เนาะ ให้คุณปู่มายืดเส้นยืดสาย ขายนะจ๊ะ คันนี้ขายนะจ๊ะ FC จ๋า ฝากแชร์ให้ด้วยนะ ฝากแชร์ให้ด้วย นี่ 450,000จ้า เจ้าคุณปู่ของเราจ้ะ มาชมสมรรถนะการทำงานของเจ้าคุณปู่ได้นะ โอ้ ลมเย็นมาก ตอนนี้ลมเย็นนะทุกคน แต่ถ้าตอนบ่ายอ่ะเหมือนเมื่อวานอ่ะร้อนมาก ร้อนแบบแผดเผาจริงๆอ่ะทุกคนค่ะหูสุดยอดเลย ความร้อนนี่ เจ้าตาต้ามาแล้ว ตาต้าสายดันของเรา กับเจ้า อะไรนะนีโม่หรือเปล่า FC บอกว่าให้ชื่อว่าเจ้านีโม่ <laughs> อ่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับ FC ของตาต้านะจ๊ะ วันนี้ งานหนักของตาต้าเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าวันนี้ตาต้าต้องเก็บงาน เนาะ เก็บงานแล้วก็อยู่กับเจ้าคุณปู่ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ อ่ะโอเคค่ะ เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้า เนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมและ ติดตามการทำงานของเรานะคะ ขอบคุณมากๆ เจ๊พึ่งก็ขอบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ